อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลยอ่าครับผมครับ สวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Dream Engines Nomad Cities นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะฮะก็เป็นเกมใหม่นะซึ่งกำลังจะวางจำหน่ายในเว็บ Steam เร็วๆนี้นะ ส่วนตัวเกมนะครับผมก็จะเป็นเกมแนวบริหารจัดการสร้างเมืองนะครับผมเอาชีวิตรอดจากการโจมตีจากเหล่าปีศาจแห่งความฝันนะครับผมเราจะได้รับบทบาทเป็นหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์เมืองนะครับผมจะต้องคอยออกฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะครับผมแล้วก็อัปเกรดอาวุธอัปเกรดเมืองของเราครับผมเอาชีวิตรอดนะฮะความพิเศษของเกมนี้นะครับผมเราสามารถที่จะยกเมืองนะครับผมลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ออกไปฟาร์มทรัพยากรใหม่ๆตามสถานที่ใหม่ๆได้ด้วยนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไงมาครับผมเริ่มที่ New Game กันเลย ก่อนอื่นนะครับผมตั้งชื่อเมืองกันเลยครับผม Gunman City นะครับผมโอเคลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะเดี๋ยวดูซิว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างครับผมอ่ากด W A S D นะครับผมเป็นการกดเคลื่อนไหว อ่ากดที่เมาส์กลาง looking นะครับผมเป็นการซูมเข้าซูมออกแบบนี้นี่เราเป็นหุ่นกระป๋องผู้พิทักษ์เมืองนะฮะก่อนอื่นเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้อันนี้คือประชากรของเราใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมตัวป้อมๆน่ารักจังข้างบนนี้นะครับผมเราจะต้องสร้างประชากรให้ครบสิบห้าคนนะครับผมถึงจะอัพเลเวลเมืองได้นะเออแต่ว่าตอนนี้เรามีอยู่ประมาณห้าคนเท่านั้นนะครับผมโอเคมาก่อนอื่นผมคิดว่าเอ้ยเอ้ยเราสามารถที่จะกดโจมตีได้ด้วยนะกดคลิกขวาคลิกซ้ายนะครับผมเป็นการกดชก อ๋อในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาวุธของเรานะครับผมอาวุธพวกนี้เราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับผมโดยการเอาค่า research นะครับผมนี่เอามา research ตรงนี้นะฮะปั๊บนี่จะมีเกี่ยวกับอาวุธต่างๆนะครับผมทำให้ความสามารถในการต่อสู้ของเรานะครับผมแข็งแกร่งมากขึ้นนะเออเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยกรงเล็บเหรอ เอ้ย ปืนใหญ่ก็มีว่ะโอ้โหโคตรเจ๋งว่ะเฮ้ยอันนี้ต้องมีว่ะอันนี้ของมันต้องมีครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราสามารถที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรได้บ้างครับผมอ่าตรงนี้มีบ้านนะครับผมมีรางลำเลียงแล้วก็มีในส่วนของแปลงปลูกผักโปเตโต้นะฮะ อันนี้เหมือนก็จะเป็นโรงแปรรูปไม้อันนี้เป็นโรงแปรรูปอาหารนะฮะส่วนสองอันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะผมคิดว่าเราจะต้องอัพเลเวลเมืองก่อนนะครับผมมันถึงจะปลดล็อกนะโอเคมาลุยกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนอื่นนะครับผมถ้าหากว่าเราต้องการเพิ่มจำนวนประชากรเราก็ต้องสร้างบ้านก่อนเลยหนึ่งหลัง สองหลังครับผม อ่าเอาอีกหลังหนึ่งโอเคครับผมบ้านสามหลังนะแล้วก็นี่ถ้าสังเกตนะครับผมตามบ้านเขาจะบอกว่าเอ้ยตอนนี้ขาดอาหารอยู่นะครับผมอาหารในเมืองนี้เราจะใช้เป็นอาหารกระป๋องนะฮะแล้วก็ทำรางลำเลียงนะครับผมจากฐานใหญ่มาลากมาที่หน้าบ้านแบบนี้ จากนั้นก็กดไปที่อาหารกระป๋องนะครับผมอ่าเพื่อทำการจ่ายอาหารกระป๋องออกมาแล้วก็ทำการทำทางแยกนี่ส่งไปตามบ้านต่างๆฮะเห็นไหมทีนี้บ้านประชากรของเราก็จะได้รับอาหารอย่างทั่วหน้าเลยนะนี่สังเกตนะครับผมประชากรเพิ่มเป็นสิบเอ็ดคนแล้วอ่าเราต้องการสิบห้าคนใช่ไหมเอ้ยก็ต้องรอกันต่อไปนะครับผมเอ๊ะเราสามารถที่จะสร้างบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังได้หรือเปล่าผมว่า อ่าลองดูซิอ๋อขาดไม้ครับผม เหมือนกับว่าจะขาดไม้นะเนี่ยตรงนี้ครับผมต้องการไม้ประมาณสิบห้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปฟาร์มไม้กันดีกว่าครับผมในเกมนี้นะครับผมเราจะเป็นคนออกไปฟาร์มของนะฮะอ่าปึ๊บไหนดูซิแถวนี้มีไม้ให้เราฟาร์มหรือเปล่าต้องระวังให้ดีนะครับผมนอกเมืองมันจะมีพวกสัตว์ประหลาดอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่านี่เอาหน้าไม้ยิงไปจิ้ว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 อ่าเฮ้ยต้องระวังนะฮะ นี่แน่โอเคชกชกอ่ายิงยิงยิงโอเคเรียบร้อยแล้ว อ่านี่อะไรวะเฮ้ยเป็นแร่อะไรบางอย่างนะครับผมสีขาวๆ เฮ้ยอะไรไม่รู้แต่ว่าเก็บไว้ก่อนโอเคนี่แน่ อ่าทุบทุบทุบเฮ้ยโอเคเออมีบอสออกมาเฮ้ยทุบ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 อ่าแตกแล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมบอสมันเยอะจังวะเอ้ยตัวแตก <laughs> ทุกครั้งที่เราตายนะครับผมเราก็จะมาเกิดที่เมืองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปฟาร์มทรัพยากรต่อนะฮะอ่านี่ไง เฮ้ยต้องระวังให้ดีมันมีบอสอยู่สองตัวครับผม เนี่ยมีตัวใหญ่อยู่ ไหนยิงยิงยิงเฮ้ยโอเคต้องระวังว่ะ เฮ้ย มาทีละตัวทีฟ้าเฮ้ยออกมาเยอะๆแบบนี้ก็ สู้ไม่ได้เดะเฮ้ยทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเลือดแค่นี้สงสัยจะสู้ไม่ได้ตอนนี้นะครับผมอาวุธของเรานะครับผมยังแบบยิงเบาอยู่นะต่อไปนะครับผมจะต้องมีการอัปเกรดอาวุธให้ยิงแรงมากขึ้นนะเฮ้ยผมว่าเรากลับไปเพิ่มเลือดที่บ้านก่อนดีกว่าอ่าเดี๋ยวดูซิเพิ่มได้ปะ เฮ้ยเพิ่มได้นะครับผมแต่ว่ามันจะค่อยๆเพิ่มนะ อ่ะรอก่อนรอก่อนแป๊บนึงครับผมขอเพิ่มเลือดก่อนแป๊บนึงนะ อ่าลุยต่อลุยต่อ มาเด้มาเด้นี่ปิ้ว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 โอ้โหโอเคชกแม่งเลยชกแม่งเลยอ่าโอเคนี่ฟาร์มมาให้หมดครับผมเป็นแร่สีขาวนะฮะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอ่ะเก็บมาก่อน นี่แต่ว่าผมต้องการไม้นะครับผมตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บนี่นะอ่า โชว์เก็บมาให้หมดเลย อ่า ไหนดูซิมีอีกหรือเปล่า โอเคครับผมพอเวลาเราฟาร์มของเสร็จนะครับผมให้เราของทั้งหมดที่เราฟาร์มมาได้นะฮะเอาไปใส่ที่ฐานใหญ่นะครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปุ๊บนี่กดที่ตัว E ปุ๊บแล้วก็ใส่ไปเลยอ่าไปแต่ว่าเราต้องการไม้นะครับผมอืมเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นโรงปลูกมันฝรั่งนะครับผม อันนี้เป็นโรงแปรรูปไม้นะฮะ อันนี้เป็นโรงแปรรูปอาหารเอ๊ะเราจะทำสิ่งนี้ก่อนดีไหม หรือว่าเราจะทำบ้านก่อนดีวะ อืมโอเคไปเดี๋ยวเราเอาไปฟาร์มไม้ดีกว่า อ่านี่ไง ผมคิดว่าไอ้เจ้าสีแดงๆนี่น่าจะเป็นไม้นะฮะเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโชเดหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนนะยิงซะอ่าเฮ้ย นี่หลบได้เว้ย ทุบแม่งเลยทุบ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 เฮ้ยมันมาละมันมาละเอ้ยเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยอย่ามาเผือกสิอย่ามาเผือกสิกำลังฟาร์มไม้อยู่ อ่าโอเคครับผมเฮ้ยจะตายแล้วว่ะ ปึ๊บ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 เฮ้ยเพ่นก่อนเพ่นก่อนเพ่นก่อนเพ่นไปชาร์จพลังแป๊บ เฮ้ยให้ตายเถอะแรกๆมันก็ลำบากแบบนี้แหละนะ มากลับมาอีกครั้งหนึ่งทุบให้พังเอ้ยนี่เอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะแตกตัวแตกเออตัวแตกแล้ว <laughs> เฮ้ยตายเถอะลำบากแท้ๆ ผมว่าเราต้องมีการอัปเกรดอาวุธด่วนมาแบบนี้ไม่งั้นสู้ไม่ได้นะฮะ นี่นี่ไอ้พวกนี้แม่งโหดนี่นะโอเค นี่นะนี่นะนี่นะเฮ้ยตัวเล็กจะเผือกเลยตัวเล็กจะเผือก อ่านี่เก็บไม้มาให้หมดนี่ได้ไม้มาแล้ว อ่าโอเคนี่เอาไม้หมดเลย โชว์ปึ๊บ อ่าเยี่ยมไปเลยนี่ผมได้ไม้มาแล้วโอเคเดี๋ยวเรากลับฐานก่อนครับผมเอาไม้ไปส่งที่ฐานก่อน รู้สึกว่าในเกมนี้นะครับผมทรัพยากรที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือไม้นะครับผมอ่าแล้วก็เอาไปใส่ที่ฐานแบบนี้ โชว์ อ่าใส่ไปเลยครับผมปั๊บปั๊บ อ่าแล้วก็ทำการ สร้าง โรงแปรรูปไม้มาก่อนนะครับผมเพราะว่าไม้ที่เราได้มานะครับผมมันยังใช้ไม่ได้นะฮะเราต้องทำการแปรรูปให้เป็นไม้แผ่นก่อนนะเออจะติดตั้งไว้ตรงไหนดี อ่าเอาตรงนี้แล้วกัน โอเค นี่สร้างได้หนึ่งที่นะครับผมแล้วก็ทำเป็นรางลำเลียง ปุ๊บ รางลำเลียงจากตรงนี้มาตรงนี้ อ่าเราจะทำการลำเลียงไม้นะครับผมไม้ดิบนะ มาใส่ที่โรงแปรรูปไม้แล้วก็ทำเป็นรางลำเลียงลำเลียงกลับเข้าไปในฐานใหญ่อีกทีนึง อ่านี่ท่านสังเกตเห็นไหมมันจะมีไม้ออกมาจากฐานใหญ่แล้วก็แปรรูปเป็นไม้แผ่นกลับเข้าไปฐานใหญ่อีกทีนึงทีนี้เราก็รอให้ไม้ครบสิบห้าแผ่นนะครับผมแล้วก็สร้างบ้านเพิ่มนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนบุกมาตรงด้านล่างว่ะ เฮ้ยเห็นไหมครับผมสีเหลืองๆเกมนี้นะครับผมมันจะมีความคล้ายคลึงกับ They Are Billion นะครับผมคือศัตรูมันจะบุกมาเรื่อยๆนะจากน้อยจนกระทั่งแบบโคตรเยอะครับผมบอกไว้เลยเอ๊ะเราสามารถที่จะสร้างโรงแปรรูปไม้ได้ไหมไม่ได้ว่ะไม้ไม่พอครับผมถ้าเรามีสองโรงแล้วก็ผมว่าเราน่าจะแปรรูปไม้ได้เร็วขึ้นนะตอนนี้ผมต้องทำการป้องกันเมืองก่อนนะครับผมเอ้ยให้ตายเถอะ เฮ้ยมีเราแค่คนเดียวจะป้องกันได้หรือเปล่าวะ มาผมว่าเราต้อง ออกไปฟาร์มของก่อนโอเคตอนนี้มันยังมาไม่ถึงเมืองเรา เฮ้ยนี่ตรงนี้มีต้นไม้อยู่อ่านี่อยากได้ต้นไม้โอเค เฮ้ยผมว่าเราทุบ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 แล้วก็หนีได้ไหม ทุบให้แตกแล้วก็หนีอ่ะเออน่าจะใช้วิธีนี้โอ้ยโอ้ยแค่แค่โอ้มาเยอะ มาเด้ อ่ะทุบให้แตกทุบให้แตกแล้วหนีเอ้ยบอสมา เอ้ยบอสจะเผือกบอสจะเผือก นี่ไหนนี่ไหน โอ้โอเคครับผมเอาให้แตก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 ครับผมปุ๊บ เก็บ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 อ่า ปุ๊บสู้ได้ไหมเฮ้ยพอสู้ได้พอสู้ได้โอเคนี่เอามาให้หมดครับผมเฮ้ยแค่ มันมากันสองชุดครับผมไอคนที่บุกบ้านเราอะ เฮ้ย มาสองจุดเลยว่ะ เฮ้ยแต่ว่าวันแรกไม่น่าจะเยอะครับผมผมว่า อ่ะไปรีบกลับบ้านก่อนรีบกลับบ้านก่อนเก็บไม้ก่อนเก็บไม้ก่อน กลับบ้าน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 เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วให้ตายเถอะ เฮ้ยตอนนี้ผมยังไม่มีในส่วนของ tower ป้องกันเมืองเลยนะฮะต้องใช้หุ่นยนต์ป้องกันก่อนโอ้โหแค่แล้วเลือดนิดเดียว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่แน่ปิ้ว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  เอ้ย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 ชกชกไอ้ตัวเล็ก อย่าให้มันมาทำลายบ้านเมืองของเรา เอ้ยเกือบโดนเกือบโดน อุ้ยเกือบแตกเกือบแตกโอเค มามามาเหลือชุดหนึ่งครับผมเหลือชุดหนึ่ง เข้ามาดีเข้ามาดีเข้ามาดี เอ้ยนี่นะนี่แน่นี่แน่อ่ะจิ้ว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  เรียบร้อยครับผมเอ้ย ผ่านไปได้อีกหนึ่งวันนะฮะอ่าโอเคมาก่อนอื่นเอาของที่เราฟาร์มมาได้นะฮะใส่เข้าไปในฐานก่อนเลยนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเยี่ยม ไหนดูซิต่อไปเราจะผลิตอะไรดีผมอยากจะผลิตในส่วนของโรงแปรรูปไม้อีกหนึ่งอันแล้วกันนี่เอาวางไว้ติดๆกันเลยฮะแล้วก็ทำรางลำเลียงนะฮะ อ่าปุ๊บยาวมาตรงนี้โอเคแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งนะฮะ เป็นทางออก ปั๊บนั่นแหละ แล้วก็ต้องทำในส่วนของ ทางเข้าอันนี้เป็นทางออกก่อนอ่าตรงนี้เป็นทางเข้าปุ๊บนี่ อ่าเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราก็จะมีโรงผลิตแปรรูปไม้นะครับผมสองโรงเลยนะมันจะทำให้เราแบบแปรรูปไม้ได้เร็วมากขึ้นโอเคนี่อ่าช่วยกันช่วยกัน แล้วบ้านล่ะ มีไม้พอหรือเปล่าน่าจะมีพอนะฮะ เราสร้างบ้านเพิ่มอีก หนึ่งหลังได้ไหม อ่าสร้างได้นะครับผม โอเคแล้วก็ทำเป็นรางลำเลียงอาหารกระป๋องนะฮะเข้าไปในบ้านปุ๊บ อ่านี่เวล up แล้วครับผมทีนี้นะครับผมพอเวลาเลเวลเมือง up นะครับผมมันก็จะปลดล็อกสิ่งก่อสร้างใหม่ๆออกมานะเดี๋ยวผมดูซิว่ามีอะไรบ้าง อ่าปุ๊บนี่ไง Tesla Tower นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Tower ป้องกันเมืองนะฮะ อ่าไหนดูซิว่าเราสามารถที่จะสร้างในส่วนของอ่าโรงปลูกผักได้หรือเปล่าผมอยากจะสร้างในส่วนของโรงปลูก potato นะเพราะว่าเราจะต้องป้อนอาหารนะครับผมเข้าสู่ระบบเมืองของเรานะฮะไม่งั้นอาหารเราหมดแน่ ปุ๊บนี่ไง โรงปลูก potato เอาวางไว้ตรงไหนดี หาตำแหน่งวางก่อนนะฮะเออเดี๋ยวผมจะวางเป็นอาโรงแปรรูปก่อนดีกว่าแปรรูปอาหารกระป๋องนะฮะ อ่าปุ๊บนี่เอาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ วางในส่วนของ โรงปลูก potato นะครับผมนี่ อ่ามันต้องคิดล่วงหน้าด้วยครับผมต้องทำให้เป็นระบบอ่ะ เอาตรงนี้ดีปะหรือว่า ได้ไหม ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ทำเป็นรางนะครับเพราะว่าต่อไปผมอาจจะทำเป็นแบบโรง potato นะฮะเรียงเป็นแถวเลยแล้วก็เป็นรางลำเลียงเข้าไปอย่างนี้อ่าปุ๊บ โอเค เอ้ยทำไมไม่ออกมาอ๋อตรงนี้มันยังไม่เชื่อมกันครับผม นี่ปุ๊บ potato ออกมาปั๊บออกมาแล้วแล้วก็เข้าไปสู่ในโรงงานนะฮะโรงงานก็จะผลิตออกมาเป็นอาหารกระป๋อง อ่าแล้วก็ป้อนเข้าสู่ฐานใหญ่อ่าแล้วฐานใหญ่ก็จะส่งไปตามบ้านเมืองนะฮะอ่าเห็นไหมโอ้โหเป็นเกมที่โคตรสุดยอดนะครับผมผมชอบมากเลยเกมนี้ นี่มีคนบุกมาอีกแล้วว่ะ ไม่รู้ว่าจะบุกมาเยอะหรือเปล่านะโอ้โหเข้าทางนี้ว่ะเออก่อนอื่นปุ๊บต้องสร้างในส่วนของ Tesla Tower นะครับผมเป็นตัวกระจายไฟฟ้านะฮะ อ๋อโอเคครับผมเอาติดตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็สร้างในส่วนของ Tower ป้องกันนะครับผม อ่าตรงไหนดีวะ เฮ้ยโอเคมันมาสองกลุ่มเลยอะฮะ เอาตรงนี้แล้วกันได้สักสองอันไหม พอป่าวะเฮ้ไม่พอด้วยครับผม สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ย จะเอาอยู่ปะเนี่ย ไม่พอครับผมไม้ไม่พอต้องไปหาไม้เพิ่มผมเอาทรัพยากรในตัวปุ๊บเอาใส่เข้าไปในฐานใหญ่ก่อน อ่าโอเคมา มาดิครับ กูที่ไหนล่ะ ต้องเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยตรงนี้มีไม้นี่หว่า ไหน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 มันโผล่มาจากตรงไหน ตรงไหนตรงไหนเปิดก่อนเปิดก่อนไอตัวเล็กตายซะตายซะนี่ไหนนี่แน่นี่แน่อ่าเร็ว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 ช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิงโอ้โหแค่โอ้โหจะแตกแล้วครับผมชุดแรกผมก็จะแตกแล้ว <laughs> เฮ้ยต้องอัปเกรดอาวุธอัปเกรดเกราะด่วนนะเนี่ย ไหนดูได้ว่าชุดนี้ ชุดนี้เป็นไงฮะ ชุดนี้เป็นไง มาเยอะปะวะ รอลุ้น เฮ้ยไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่เฮ้ยแต่ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ โอเคครับผม อ่าเรียบร้อยครับผมเอาอยู่ครับผมวันนี้ ออกไปฟาร์มของก่อนนี่ตรงนี้มีไม้อยู่ฮะ ทุบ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 ให้แตกแล้วหนีเอ้ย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 หนีไม่ทันแล้วหนีไม่ทันแล้วโอ้โหแค่ ไอตัวใหญ่นี่มันโหดมากนะครับผมมันยิงลำแสงได้อะ มาเด้ เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว อ่ะแอบตอดแอบตอดแอบร้อยแอบร้อยเอ้ยไม่นะไม่นะเอ้ยเกือบแตกโอเค ทุบทุบทุบ ทุบทุบทุบ เพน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 ก่อนเพนก่อนเพนก่อนเพนก่อน เอ้ยแตกแน่เอ้ยอุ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 ้ยเอ้ยนี่ต้องหลบเป็นจังหวะ อะช่วยได้อ่าตัวเดียวไม่กลัวนะครับผมกลัวหลายตัวนะฮะ ถ้าหลายตัวเราจะหลบไม่ทันไงอ่ะทุบให้แตกโอเคเรียบร้อยนี่ได้ไม้มาเพียบเลยอ่าโอเคเก็บมาให้หมด เฮ้ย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 ไอตัวเล็กไอตัวเล็กเฮ้ยอย่าตามมานะไอตัวเล็ก มากลับเข้าฐานก่อนครับผมเอาไม้ไปส่งก่อน อ่านี่ปึ๊บ เอาไม้ไปส่งที่ฐานใหญ่ก่อนโอเคครับผมโอ้ไม้นี่เป็นอะไรที่แบบขาดไม่ได้เลยนะครับผมเอาไว้สร้างบ้านเอาไว้เป็นเชื้อเพลิงนะฮะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะ เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยเขาบอกว่าอ๋ออาหารกระป๋องมันผลิตไม่ทันเว้ย เออเราอาจจะต้องสร้างในส่วนของแปลงปลูกผักเพิ่มอีกหนึ่งแปลงนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังสร้างไม่ได้นะ อ่าออกฟาร์มของก่อนเฮ้ยตรงนี้ก็มีไม้นี่ว่า ตรงนี้ก็มีไม้ครับผมเฮ้ยข้างบนมีแร่สีขาวด้วย โอ้เฮ้ย มาเดมาเด นี่แน่ทุบก่อน โอเคครับผมเก็บพวกเศษเล็กๆก่อนนะฮะ อ่าปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่แหละ เอามาให้หมดเอามาให้หมด ตรงนี้เราทุบแล้วหนีได้ไหม ทุบให้พังเลยแล้วก็หนี เฮ้ยเขาเตือนให้เราแบบยกเมืองขึ้นว่ะ ต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วรู้สึกว่าจะมีการบุกระลอกใหญ่เข้ามานะฮะโอเคแล้ว เฮ้ย แต่ว่าก่อนนี้ขอทุบอันนี้ก่อนขอทุบอันนี้ให้พังก่อน เออเออตายพอดีเลยไอ้บ้าเอ้ยไปเก็บไม้ก่อนไปเก็บไม้ก่อน เมื่อกี้ไม้มันแตกครับผมเสียดายเสียดายโหตั้งเยอะ เฮ้ยมันบุกมาจากสองด้านเลยว่ะ เฮ้ย ยังไงก็ขอไม้ก่อน ปุ๊บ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 งกครับผมงกงกงกอ่า เตรียมตัวหนีเตรียมตัวหนี เอ้ยนี่แน่โอเคเก็บไม้ล็อตนี้ก่อน ปุ๊บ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  ป่าป่าป่ากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน อ่าเฮ้ยจะทันป่าวะเนี่ยจะหนีทันปะเนี่ย เฮ้ยมันกำลังจะเข้ามาในฐานแล้วนะเว้ย มันกำลังจะเข้ามาในบ้านเราแล้ว มันจะมาเยอะหรือเปล่า มันจะ เคมาอย่างเยอะ โอ้ โอ้ไม่นะโอ้ตายห่าแล้วบ้านระเบิดระเบ้อโอ้เราก็แตกนะฮะ โอ้ไม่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 หนีเร็วพวกเราทันไหมเนี่ยโอ้ทันว่ะเคฐานใหญ่เกือบแตก ฐานใหญ่เกือบแตก โอ้ดีนะครับผมที่หนีทัน เอ้ยไปดีกว่า โอ้ยที่นี่อยู่ไม่ได้แล้วครับผมแม่งบุกมาเยอะเหลือเกิน ไปแล้วครับ อ่า ในส่วนนี้นะครับผมเขาก็จะเลือกในส่วนของพื้นที่ลงจอดใหม่นะฮะถ้าสังเกตได้นะครับผมนี่อ่าตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของน้ำมันนะครับผมที่ใช้สำหรับการเดินทางนะฮะแล้วก็มีหัวกะโหลกนี่คือความยากง่ายนะครับผมสองกะโหลกนี่คือยากหน่อยนะฮะเออวันนี้จะไปลงที่ไหนดีวะผมอยากจะได้ทรัพยากรที่เป็นไม้นะครับผมแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปเอาแบบหนึ่งกะโหลกแล้วกันนี่ตรงนี้มีแร่สีขาวแล้วก็มีไม้นะฮะอ่า โอเคโอ้โหนี่ผมต้องมาซ่อมบ้านด่วนเลยครับผมบ้านพังหมดเลยบ้านประชาชนผมพังเรียบเลยครับผม <laughs> เมื่อกี้นี้โดนถล่มยับเลยโอ้โคตรจะน่ากลัวเกมนี้อ่ะสร้างบ้านประชาชนก่อน อ่าเดี๋ยวประชาชนไม่มีบ้านอยู่นะฮะ เอาสร้างได้แค่สามหลังว่ะ ทำเป็นรางลำเลียงนะครับผมปุ๊บอ่ะป้อนอาหารเข้าไป เฮ้ยอาหารเรายังพอมีอยู่นะฮะแต่ว่าต่อไปน่าจะหมดว่ะถ้าหากว่ายังผลิตไม่ได้นะครับผมตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นโรงผลิตอาหารซึ่งยังทำไม่ได้ต้องออกไปฟาร์มของก่อน เฮ้ยลำบากเหลือเกินชีวิตนี้เอาตรงนี้ไปไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่แน่ปิ้ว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  อ่าปุ๊บ ตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะสร้างในส่วนของโรง research ได้ไงเลยไม่สามารถที่จะอัปเกรดอาวุธได้นะครับผมช่วงแรกก็เล่นแบบลำบากลำบากไปก่อนนะฮะ <laughs> เฮ้ยตอนแรกๆก็ยากแบบนี้แล้วครับผมหลังๆนี่เราจะเป็นราชาเฮ้ย นี่แน่ อ่ะทุบให้หมดทุบให้หมด ไอตัวเล็กนี่แน่ปิ้วปิ้วปิ้วยิงไม่ค่อยจะถูกนี่แน่โอเคชกดีกว่าชกชัวร์ก่อนครับผมแต่ว่าเราก็จะโดนกัดไปด้วยนะฮะ อันนี้ เฮ้ยโอ้โหแค่มันอยู่กันเยอะว่ะตรงเนี้ยมันอยู่กันเยอะว่ะ นี่แน่นี่แน่ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ อ่ะใส่เลยครับผมใส่เลยฮะเอาให้ยับเอาให้แตกเอาให้แตกเอาให้แตกแตกแตกแล้วเก็บแล้วก็หนี เออตัวเราแตกด้วยครับผม <laughs> โอเคเฮ้ยแต่ว่าของไม่หายนะฮะแล้วก็ของใส่เข้าไปอ่านี่เป็นยังไงล่ะเออใช้วิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยให้ตายเถอะง่ายดีครับผม ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่แน่ปิ้ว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 เฮ้ยนี่แน่ โอเค ปึ๊บเรียบร้อยตรงนี้มีไม้อยู่นะฮะ ทุบทุบทุบ ทุบทุบอ่าทุบทุบ นี่แน่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยอย่าเพิ่งมาสิ อ่ะยิงก่อนนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ เอาไงดีครับผมเอาให้แตกแล้วก็เพ่นนะครับผมเอาให้แตกแล้วก็เพ่น เอ้ยแตกสิเฟยปุ๊บเก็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 บกูเพ่นแล้วเพ่นแล้วครับไม่อยู่แล้วเอ้ยอย่าตามผมมานะเฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยใช้วิธีนี้ก็ดีนะเนี่ยผมว่าทุบให้แตกแล้วก็เพ่นนะครับผมเอาทรัพยากรมาใช้ก่อน อ่ะปุ๊บเอาไม้ใส่เข้าไปเฮ้ยแจ๋วเลยว่ะอย่างนี้ก็แจ๋วเลยว่ะอ่า อ่าเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านเพิ่มนะครับผมอ่าอีก ได้กี่หลังได้สองหลังนะครับผมแล้วก็ทำเป็นรางลำเลียง อ่าลำเลียงอาหารเข้าไปในบ้านด้วยนะ ปึ๊บโอ้โห ต้องมาสร้างใหม่ให้ตายเถอะ เฮ้ยลำบากเหลือเกิน อ่าตอนนี้ผมต้องการประชากรยี่สิบห้าคนนะครับผมในการอัปเกรดเมืองเป็นขั้นที่สองนะฮะ มาเอาไปฟาร์มกันต่อเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับผมฟาร์มกันแบบรัวๆไหนดูซิมีอะไรให้ฟาร์มอีกหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้ก็มีต้นไม้อยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมสูตรเดิมครับผม ทุบให้แตกแล้วก็เก็บรวบรวมมาให้หมดแล้วก็วิ่งหนี นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนปิ้ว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  เอ้ย อันนี้เก็บไอ้พวกชิ้นเล็กๆด้วยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ นี่เก็บชิ้นเล็กก่อนปึ๊บ อ่า รู้สึกว่าไอ้พวกที่บุกมานะครับผมน่าจะเป็นประมาณระลอกที่สามครับผมมันถึงจะบุกมาเยอะนะเดี๋ยวประมาณระลอกที่สามที่สี่อ่ะถ้าเราไม่ไหวปุ๊บเราก็จะย้ายเมืองหนีนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาให้แตกปึ๊บ หนีสิครับรออะไรอยู่ อ่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่าแตกไม่เป็นไรของยังอยู่ <laughs> อ่าปั๊บนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยจะบุกมาอีกแล้วเหรอโอ้ไอ้บ้ายังซ่อมบ้านเมืองไม่เสร็จเลย เอาไงดีวะเตรียมเพนนะครับผมผมเตรียมเพนแล้วฮะ เตรียมเพนก่อนเตรียมเพนก่อนอย่าหาว่าป๊อตเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้ เฮ้ยเราไม่สามารถที่จะต่อกรกับพวกมันได้นะต้องหนีไปก่อน อ่าไหนอ่ามันมาจากด้านนี้ใช่ไหมโอเคงั้นผมวางในส่วนของ Tesla Tower ไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ เผื่อว่าหนีไม่ทันนะครับผมเราจะได้แบบทำการต่อสู้กับมันได้นะ อ่าเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันปั๊บแล้วก็ อ่านี่ จุดปะทะน่าจะอยู่บริเวณตรงนี้ ปึ๊บ สองอันน่าจะน่าจะอยู่นะสองอันโอเค แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอัน อ่า มาเด้ โอเคครับผมหนีได้ก่อนเอ้ยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันฮะไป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  แรกๆก็ต้องหนีกันแบบนี้แหละฮะหลังๆก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเฮ้ย ไปแล้ว อ้าววันนี้เราจะไปลงที่ไหนดีครับผมเฮ้ยนี่ดีกว่าทะเลทรายครับผมทะเลทรายมีไม้แล้วก็มีแร่สีขาวนะครับผมความยากระดับหนึ่งกะโหลกเท่านั้นนะเอาตรงนี้เลยฮะ ลงจอดที่นี่แล้วกัน โอเค มาครับผมฮ่ามาจอดที่ใหม่เว้ย มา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 ฟาร์มของกันต่อครับผมฟาร์มกันแบบรัวๆเออเฮ้ยผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะไม่เบื่อดีครับผมไปตรงนู้นทีไปตรงนี้ทีนะครับผมไปฟาร์มของก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างเมืองให้แบบใหญ่โตก่อนนะครับผมแล้วค่อยแบบต่อสู้กับมันแบบจริงจังนะฮะคือตอนแรกอ่ะเราไม่สามารถที่จะสู้กับพวกมันได้หรอกเพราะว่ามันจะบุกมาเยอะมากๆเลยถ้าหากว่าบ้านเมืองเรายังไม่แข็งแรงพอนะฮะอ่าก่อนอื่นกด save ก่อนนะครับผมเอ้า save ไม่ได้ ให้ตายเถอะนี่ผมเล่นแบบโหมดไอรอนแมนเหรอวะเนี่ย <laughs> โอ้โหแค่เล่นแบบโหมดยาก save ไม่ได้นะครับผมเอาทำไงล่ะวะเนี่ย สวยแล้ว <laughs> ว่าแล้วเชียวทำไมบุกมาเยอะจังละล็อตแรกเฮ้ยให้ตายเถอะโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย